สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับผม มนุษย์เกิดมาทำไม ผมก็จะตอบว่า เกิดมาเพื่อเรียนรู้ทุกข์ ออกจากทุกข์ หาทางพ้นทุกข์ ซึ่งทางพ้นทุกข์ก็คืออริยสัจสี่ ก็คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ซึ่งเธอเกิดมาเพื่อหาหนทางพ้นทุกข์และหลุดพ้นของทุกข์ เธอต้องแก้ปัญหาด้วยตัวของตัวเธอเอง ขอให้เธอจงโชคดีนะครับผม จากอาจารย์เฮงรวยปัง แก้ไขให้ทุกข์ให้ได้นะผม พ้นทุกข์ให้ได้นะครับผม ออกจากความทุกข์ให้ได้ ด้วยสติปัญญาและความเชื่อมั่นและความตั้งใจของเธอนะครับผม ขอให้โชคดีครับผม เฮงรวยปัง